สวัสดีครับวันนี้ เรียนเรื่องวงจรเรโซแนนซ์นะครับ วงจรเรโซแนนซ์เนี่ยคือวงจรที่ ประกอบไปด้วยคือจริงๆมันก็คือวงจรปกตินะครับนะวงจร เรโซแนนซ์นะครับ เอาสระแอครูเอาสระแอเรโซแนนซ์นะครับ resonance circuit นะครับ วงจรเรโซแนนซ์เป็นวงจร ที่มันมี RCL 3 ตัวนั่นแหละ แต่เป็นวงจรที่ เขาเรียกว่าอะไรเกิดกำลังสูงสุดนะครับ เกิดกำลังสูงสุดในวงจรนั่นหมายความว่า อย่าง P ใช่ไหม P เท่ากับว่า I V ใช่ไหม หรือ P เท่ากับ I กำลัง 2R ใช่ไหมครับนะ นั่นหมายความว่า มันจะมีแค่ R ตัวนี้ R ที่ส่งผล R ที่ส่งผลต่อกำลังนะครับนะอย่างเขาก่อนใช่ไหมเรามีอะไรนะครับตัวประกอบกำลังใช่ไหมสมมติถ้ากูเขียนอย่างเงี้ยสมมติกูเขียนอย่างเงี้ย ไม่ว่าวงจรอะไรก็แล้วแต่วงจรขนานหรืออะไรขนานหรืออนุกรมก็ได้ถ้าเป็นวงจรขนานได้มี3ตัวเนาะ วงจรขนานนี่ V เท่ากัน I run ใช่ไหมครับ IC นำใช่ไหมอันนี้ IR แล้วก็ IL ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย พอลงเสร็จปั๊บเอา V อยู่ตรงนี้ถูกไหม V เท่ากัน เสร็จปั๊บมันจะกลายเป็นอะไร IC ลบ IL ใช่ไหมครับยกกำลัง2บวก IR ใช่ไหมกำลัง2ถอดรากใช่ไหมอันนี้คือ I รวมใช่ไหมเพราะฉะนั้น พอมันเป็น P เท่ากับก็ I รวมคูณ V มันก็จะเป็น I รวมใช่ไหมครับคูณ V ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำมุมถูกไหมครับทำมุมกับ V I มันจะทำมุมกับ V เหมือนเขาก่อนเนี่ยมันก็จะมีตัวประกอบกำลังก็จะเป็น I รวม V รวม cos เซตาใช่ไหมครับพอ I รวม V รวม cos เซตาแล้วมันเป็นยังไง มันทำให้I กับ V เนี่ยไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันไม่ได้อยู่ในเฟสเดียวกันพอมันไม่ได้อยู่ในเฟสเดียวกันเราต้องแตก I เข้ามาถูกไหมครับให้มาอยู่ในเฟสเดียวกับ V เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะ I จะต้องมีค่ามากสุดก็คือ R มีค่าน้อยสุดนั่นเองนะครับนะ R น้อยสุด ทีนี้ถ้าไม่มี IC กับ IL คอยเบี่ยง I ของ R ตัวเนี้ยนะครับนะ มันก็จะทำให้ มันไม่เกิด R น้อยสุดนะครับ มันไม่เกิดกำลังมากสุดถูกไหมครับกำลังมากสุดเพราะฉะนั้น พูดอย่างนี้แล้วมันงงเนาะอย่างนี้เราลุยต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวใครไม่เข้าใจก็กลับมาฟังอีกรอบแล้วกันนะครับตอนที่ครูพูดไปนะ หมายความว่าถ้านะครับครูต่อแบบขนานแล้วกันนะครับ R ขนานกับ C ใช่ไหมแล้วก็ขนานกับ เดี๋ยว R L แล้วก็ C นะครับ โอ้เดี๋ยวขนานมันยากเนาะเอาอนุกรมดีกว่านะครับขนานมันซับซ้อน เอาอนุกรมก่อนนะครับอนุกรมก่อน R เนาะ L แล้วก็ C นะครับอย่างนี้เนี่ย R L C ขนานกันอนุกรมกันใช่ไหมครับ อนุกรมกัน R เท่ากัน I เท่ากันใช่ไหม I เท่ากัน V เอามาบวก V กันใช่ไหมครับ เสร็จสับแล้ว R รวมเนี่ยหรือ impedance เนี่ยมันจะเป็นอะไรนะ กลับไปดูตอนคลิปนู่นนะครับ คลิปของ RLC ที่มันต่อกันแบบอนุกรมนะครับ มันจะได้เป็น R กำลังสองนะครับ บวกกับ XL กำลังสองลบด้วย XC กำลังสองอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ XL ลบ XC ทั้งหมดกำลังสองนี้นะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอย่างนี้นะ พอนี้พอมาลบกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ ความต้านทานรวมเนี่ยจะต้องมีค่าน้อยสุดนะครับ ทีนี้นะครับนะ ความต้านทานรวมที่มีค่าน้อยสุดนะครับ ถ้าเราเพิ่มนะครับนะ ถ้าวงจรเนี้ยต่อกับ วงจรไฟฟ้ากระแสสลับ ถ้าเราเพิ่มความถี่ของตัวนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับนะถ้าครูย่อยตัวนี้ออกมานะครับ มันจะกลายเป็น z เท่ากับอะไร square root ครับ r กำลังสองนะ ย่อยออกมานะ xl ก็เป็น omega l ใช่ไหมครับ omega l ลบด้วยเศษหนึ่งส่วน omega c ใช่ไหมครับทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหม เดี๋ยวแยกย่อยมาอีกนะครับ ย่อยมาอีกนะครับนะ ก็เป็น z เท่ากับ square root นะ r กำลังสองบวกกับ omega l ใช่ไหม ก็เป็น2 pi f l ใช่ไหมครับลบด้วยเศษหนึ่งด้วย2 pi fc อ่ะ ที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้สมมติว่าครูนี่นะ ครูต่อกับไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ แล้วเพิ่มความถี่เข้าไปถูกไหมครับเพิ่มความถี่เข้าไป ถ้าเพิ่มความถี่เข้าไป F มันมากขึ้นใช่ไหมครับ F มันมากขึ้น F มากขึ้นพจน์นี้มากขึ้นก็คือ XL มากขึ้น แล้ว XC มันมากขึ้นใช่ไหมครับมากขึ้นแต่มันเป็นเศษหนึ่งส่วนอะไรอ่ะ เศษหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนกลับใช่ไหมครับถ้า F มากขึ้น พจน์นี้มันก็จะน้อยลงถูกปะ อันนี้มากขึ้นแต่ทั้งหมดอันนี้น้อยลงเนี่ยนะมันก็จะสวนกันถูกไหมครับนะ ถ้า F น้อยF น้อยใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะ น้อยลงนะครับ พจน์นี้ก็จะน้อยลงมันก็จะสวนกันนะครับสมมติอ่ะครูเขียนกราฟนี้แล้วกัน ขณะที่ C อันนี้ F เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ F เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ XC เนี่ย น้อยลงถูกไหมครับ XC มันจะน้อยลงเนี่ยนะครับนะ ในขณะที่ XL เนี่ยนะมันจะเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้นะครับนะ ถูกไหมมันจะเพิ่มมากขึ้น ทีนี้นะครับนะเขาบอกว่าวงจรเรโซแนนซ์ก็คือวงจรที่มี Z น้อยที่สุดถูกไหม ก็คือ R เนี่ยมันค่าคงที่อยู่แล้ว3ตัวนี้มี R ค่าคงที่ดีไอ้2ตัวนี้ XL กับ XC ตัวเนี้ย XL กับ XC ตัวเนี้ยนะครับ มันแปรผันไปตาม F ใช่ไหมอันหนึ่งเพิ่มมาขึ้นอีกอันหนึ่งน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้ายังมีพจน์เนี้ยเนี่ยพจน์เนี้ยทั้งสองอันมาลบกันแล้วยกกำลังสองเนี่ยนะครับอยู่ถูกไหม ไม่ว่าอันนี้XL กับ XC ตัวเนี้ยนะครับอันไหนมันจะมากกว่ากันแล้วแต่ถ้ามันมียกกำลังสองถูกไหมครับมันลบกันแล้วยกกำลังสอง มันบวกกับ R เข้าไปยังไงมันก็มากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า R จะน้อยสุดZ จะน้อยสุด R ต้องไม่บวกอะไรก็คือพูดง่ายๆไอ้2ตัวเนี้ยเป็นไง ลบกันแล้วได้ศูนย์ถูกไหม ลบกันแล้วได้ศูนย์นะครับ XL ตัวนี้นะ XL ลบ XC เท่ากับ0 หมายความว่าไอ้2ตัวนี้เท่ากันถูกไหมใช่ไหม XL เท่ากับ XC ใช่ไหม XL เท่ากับ XC ซึ่ง 2 FL เท่ากับ C1 ส่วน 2 FC นะครับอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความถี่หนึ่งซึ่งทำให้ไอ้2ตัวนั้นลบกันแล้วได้0ถูกไหมครับ นะครับตัวเนี้ยนะเนี่ย บางทีเราเรียกความถี่เขาเรียกความถี่ตัวนี้ความถี่เรโซแนนซ์นะครับนะหรือความ F0 ก็ได้นะบางทีเขาเรียก F0 ไอ้2ตัวนี้หาได้ยังไงเราก็หาได้จากอะไรครับเนี่ยก็แก้สมการให้ F ไป2 พายมาใช่ไหม ก็จะกลายเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็น F กำลัง2เท่ากับ C1 ส่วน2พายทั้งหมดกำลัง2คูณ LC ยก ถอดรูททั้งสองข้างก็จะเป็น F เท่ากับ C1 ส่วน2พาย square root CL โอเคนะครับ ทีนี้ไปดูวงจรอนุกรมนะครับเมื่อกี้ครูกาทิ้งเนี่ยสมมติครูเขียนใหม่เนาะอย่างนี้นะครับ สมมุติวงจร ขนานขอโทษครับขนานเมื่อกี้อนุกรมมาละขนานนะครับ R C แล้วก็ L ใช่ไหม ต่อกับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับอย่างนี้นะครับนะ ทวนก็ได้นะครับทวนว่าแล้วมันหา R รวมได้ยังไงใช่ไหมครับ มันก็ต้องเป็น อะไรอะ V เท่ากันถูกไหมครับ V เท่ากันผมจะเก็บ V เท่ากันนะครับแล้วเราไปรัน I นะ I อะไรอยู่ตรงไหน IR อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ IC อยู่ตรงนี้ IC นำ VC เนาะ IR เท่ากับ VR เนาะแล้วก็ IL ตาม VL เพราะฉะนั้นเขียนสลับสับเปลี่ยนนะครับนะก็จะเป็น I รวม เท่ากับ square root ของ I 2ตัวนี้ลบกันนะครับมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ สร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะเป็น IC ลบด้วย IL ใช่ไหมทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับอะไร IR ใช่ไหม เสร็จสับแล้ว I เท่ากับ V ส่วน R ก็จะเป็น 1 ส่วน Z เท่ากับ square root เลยครับ อันนี้ไว้ข้างหน้านะอันนี้เอาหัวข้างหน้านะเป็น 1 ส่วน R กำลังสองนะครับ บวกกับเศษ1ส่วน xc ลบด้วย เศษ1ส่วน xl ทั้งหมดยกกำลังสอง เหมือนเดิมก็คือถ้าวงจรเนี้ยวงจรนี้นะครับ R น้อยสุดถูกไหม R น้อยสุด R Z น้อยสุดนะครับ Z น้อยหมายความว่าเศษ1ส่วน Z มากใช่ไหม เศษ1 Z ทั้งเศษ1ส่วน Z มากทั้งพจน์นี้นะครับแสดงว่าพจน์นี้ต้องมากถูกไหม ถ้าพจน์นี้มากนะครับไปดูใน วงเล็บนะครับใน square root ครับ ถ้าพจน์นี้มากนั่นหมายความว่า ไอ้ตัวเนี้ย ต้องมากสุดถูกไหม จะต้องไม่มีตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ตัวนี้ก็มากสุดถูกไหมครับเศษ1ส่วน r กำลังสองเนี่ย นั่นแสดงว่าถ้าเศษ1ส่วน r กำลังสองมากสุด r เปล่าๆr กำลังสองจะต้องน้อยสุดถูกไหม พอ r กำลังสองน้อยสุด r ตัวเนี้ยนะครับนะก็ต้องน้อยด้วยนะครับนะ พูดง่ายๆนะครับนะก็คือ จะต้องไม่มีตัวนี้นะครับจะไม่มีเศษ1ส่วน x เท่ากับเศษ1ส่วน xl เหมือนกันเช่นเดียวกันถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ว่า ไอ้พจน์ข้างหลังเนี่ยจะต้องเป็น0นะครับเศษ1ส่วน xc ลบด้วยเศษ1ส่วน xl ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน xc เท่ากันนะครับครูรวบเดียวนะถอดรูทแล้วก็ย้ายไปนะครับ xl เพราะฉะนั้น xc ต้องเท่ากับ xl ถูกไหมครับก็เท่ากับเมื่อกี้ถูกไหมครูก็จะไม่ทำซ้ำแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปตรงเมื่อกี้นะXC ก็เท่ากับ XL ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยอันนี้ XC เท่ากับ XL เห็นไหมก็ทำมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น F ก็เท่ากับเท่าไหร่ เศษ1ส่วน2 พาย square root CL โอเคนะครับฉะนั้นวงจรเรโซแนนซ์ใดๆจะเกิดวงจรเรโซแนนซ์ใดๆก็คือวงจรที่มีกำลังสูงสุดนั่นก็คือ R มากสุด XL ต้องเท่ากับ XC ซึ่งความถี่นั้นเนี่ย ความถี่ที่ทำให้ XL มากกว่าเท่ากับ XC เนี่ยก็คือหาได้จากเท่านี้นะครับ F เท่ากับเศษ1ส่วน2 พาย square root CL โอเคนะครับ